ศรัทธาด้วยใจถือมาลายป้อนเบานั่งขมอบกอบเขาอุกเอาหัวใจคักลายมาสาวเธอคอยเธอทบทวนหัวใจอยากจากกันไกลอยู่ในอายขึ้นมา สัจจาสัญญาต่อหน้านาคีจะผิดครั้งนี้คำที่พูดไว้วันนั้น ป่าแดดไกลบินมาลายบ่หมายเหมือนกันคำว่าน้องจนติดตันตอนจากฉันดวงแดงแค่ที ลมตีทวนเสียงนกเอียงลมตีทวนเสียงนกเอียงอ้อยยังจะมาเตียงมาแน่เตียงมาแน่เตียงทิ้งมาแน่เตียงมาแน่เตียงทิ้งมาแน่น้องอยากแน่จะผัวดองซ้อนดองซ้อนผู้ดองซ้อนดองซ้อนแล้วก่อนตั้งแต่คำบ่จำบ่จำบ่จำบ่ละอายป้องกังไฟนาทีน้อย นาทีน้อย เสียงลมไม่วอยดังไฟทอยอ้อยอิงในหูสาวคณะเอิญคู่ใบไม้คู่ละลวง วันแม่นาคีเอิญเอาพี่เป็นคนทวงหรืออายติดพวงได้สาวควงคนไม่แล้วบ่ หัวใจสออยู่บนเกาะเจ้าแม่นาคีบังน้ำไฟมองไผ่พัดไปวีวีเสายังกับโทไอ ที่ขอจะตั้งแต่พี่เสาอีนี้อีลีเดชายดองเสาอีนี้อีลีเด ชาย ฟังไฟแล้วหัวเจจังสูงฟังไฟแล้วหัวเจจังสูงวันที่บักย่ำคำบ่ใจ หัวไปไกลก็ไล่เลยแห่งใจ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 เคยต่อยแล้วบ่มาโอ้นั่นละนานนวลนี่นาละนานนวลนี่นามาทอนคำลากันเด้อ ก่อนเด้ออาย ฟังวนวนวังน้ำจำวังวนวนวังน้ำจำกังขามนาบันดุงอุดรนั่งเรือคำมากันล้อขอบใจทั้งสองมากราบขอพรให้ฮักชั่วนี้ดันรอนได้เดินกลอนคำวอนบ่จำ บ่จำแน่บ่คุณพี่บ่จำแน่บ่คุณพี่แม่นะขี้อยากเจียดอยากคมมาน้ำย่อมืออ่อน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 วันว่าอีตั้งท่าคอลูกย่อทักเขาขึ้นคงเมื่อไอ้ลงมือนัดกันไว้ไม่ได้แค่ให้เขาเด้อยังรอเธอจากเขาผู้นั้นเขาสัญญากันมาเด้อ มาเด้อ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับกับการมาของนางเอกน้อยเสียงตาสออนหลายน้องอะอายสกุณาพรครับ ขอฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากน้องอาอายสกุณาพรครับนี่คือผลงานเพลงล่ำโขงป้องกันหักจากค่ายเพลงเป็นหนึ่งครับ
คิดหอดได้เด้ผู้บ่าวเราเว้าหยอกกันภาษาบางกอกคันเป็นอายบ่ตรงว่าตัว หรือว่าให้ลงว่ายังความคิดไปทั่วโอ้เจ้าดอกขาคอขอทัวยัดตัวน้องเด้อ พบเธอบนประทาดพนมพบเธอบนประทาดพนมพบเธอบนประทาดพนมพบเธอธาตุพนมพบพบพบเธอธาตุพนมสัญญาไว้บนงานธาตุสัญญาไว้บนงานธาตุสัญญาไว้บนงานธาตุสัญญาบุญงานธาตุสัญสัญสัญญาบุญงานธาตุ ผู้บ่าวแสงทองผู้มวนอย่าเสและลวนนะเด้อเมื่อเฮาห่างกัน สาวธาตุพนมก็ทอดทุกวันอย่าตันสำคัญคือสัญญากันยาน ให้ลาผูกไปกี่เฮืองไปมาขอคือเก่ามาบ่ายครับมาจากผมเงาคือเก่าขอลองสู่ทองบงหัวใจมาผู้ใจมาตรงใจนางดอกท้องคันมามาเปียกปันบ่ทออันว่าฮักของน้องมันนักขึ้นมือกัน แม่น่ะของเจ้าเอ๋ยอย่ากันทั้งหลายช่วยกันขยันไหลลงกันมานานแสนนานไหลลงกันมานานแสนนานเมื่อไหลลำกันเถิดกันดอนเมื่อไหลลำกันและเถิดกันดอนวิงวอนอย่าจนจากลาบ่ดันจะไปให้เจ้าลงเลยลอยคิดฮอดสาวไทยจักกันหน่อยคิดฮอดสาวไทยจักกันหน่อยเดือนสามค่อยไอลอยคำมาเดือนสามค่อยไอลอย ห้ามมา รักกันไปนานแสนนาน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 รักรักรักกันไปนานแสนนานสองฮอลบาลาสาวไทยสองฮอลบาลาสาวไทยสองฮอลบาลาสาวไทยสองฮอบาลาสาวไทยเอาฮอสาวไทยสาวไทยบาลา กลางพินแล้วจะมีเห็นกลางเว้นแล้วก็ตาน้องเขายามเล่นแล้วก็ตากระต่ายตามที่ไทยจะเป็นจังสันที่ใส่เต็มอยู่สยามกันไม่ลามกันแต่ผมแดงคำว่าเป็นหยังกันบ่ได้สัญญาหักใจ ข้ามโขงอย่าลืมอย่าหลงเด้อชายเด้อเด้อชายเด้อ น้องคนเกษตรวิสัยไอ้พนมไพรบ่ไกลกันจากกันหน่อย งานแข่งเรือบันลองหอยงานแข่งเรือบันลองหอยนั่งเชียร์อยู่บนพลคอยพี่พายอย่างอายถึงตา แข่งเรือลำชีมวนไหลนั่งมองฝีพายทุกทุกลำแล่นมา มีลำเดียวสะดุดตา มีลำเดียวสะดุดตาแต่ฉันก็น้องไม่กล้าไปทักทายอายเธอ เป็น กำลังใจให้ ขอให้พี่ได้รางวัลที่ดึงมันเงิน หากไอ้แพ้ก็ลมแห้งๆเสียเกิน อยากสบตานึกไอเขามองเพลินๆอยากสบตานึกไอเขามองเพลินๆรู้กันเนินเนินหนูนั้นหลักไม่เว้า กัน เมื่อแข่งเรือนั่งอวดกัน นั่งอวดกันมันเก่งแล้วอยากไอ้เหนื่อยสิบัดเมื่อยบอกบอกบอกโมพร้อมฝากพี่ชายเชียร์จนเศร้าอดไปน้องพี่พายอย่าแพ้เด้ออย่าแพ้เด้อน้องพี่พายอย่าแพ้เด้อ ไอ้อย่าเพ้อย้ำเรือจะเข้าแข่งขันไอ้อย่าเพ้อย้ำเรือจะเข้าแข่งขันรวมแรงสักวันทุกคนต้องเอาธงชัย กัดใจกัดฟันกัดแข้วกัดใจกัดฟันกัดแข้วกัดฟันอันนี้กับพี่ฟังดีพอเตือนได้อายขอพายแน่กะคันแต่ทำไมให้ไปเรื่องของพี่สั่งเสียให้ไปเรื่องคนอื่นหักชายสั่งผืนแผ่นดินกวงแผ่นดิน กวงโอ้ โอ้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 ละนา ใจค่ะคักเพลงนี้
อีกหนึ่งผลงานเพลงจากน้องอาอายสกุณาพรครับนี่คือแฟนเก่าสารคาม
ไกลจากมาน้องยังจำหน้าบ่ลืมยามฟ้าครึ้มหัวใจก็ยิ่งห่วงหาสารคามบ้านไอเคยได้สบตาเที่ยวงานด้วยกันเพื่อนเรานั้นนำพาไอจะส่งสายตาบอกความจริงในใจจากมาใจเก่าหัวใจยังเศร้าคิดถึง เห็นหน้าคนเคยพาเที่ยวเห็นหน้าแล้วคนเคยพาเที่ยวไก่กันให้เดียวก็ยังได้เที่ยวกันจากเมื่อนั้นเดือนสี่ปีไกลใช่ยังบ่เบิ่งที่โทรมาบอกใจคนเก่ารอคอยมาบุญไก่กันแต่คุณบ่เคยเอ่ยข่าวคราวว่าสาวบ้านไกลได้บอกว่าคุณลุกรอหนุ่มสารคามหรือมีสาวงามใกล้กันมาเคียงคู่ฝันดึงใจคอยหังคนไกลเห็นหน้าเขาจำได้ไหมที่นำสาวคนบ้านไกลท่านเป็นไปได้ได้โทรมาส่งข่าวเป็นไปได้โทรมาส่งข่าวมีเมียและแฟนให้เจ้าเรื่องราวผู้สาวบ้านไกลใจอุ่นงานพระธาตุแต่เดือนจะหวนมาอีกปีรอข่าวจากไอ้บ่มีรอข่าวจากไอ้บ่มีงานพระธาตุปีนี้ก็บอกมีสัก เงาเงาหัวใจมันเศร้าเงาเงาหัวใจมันเศร้าสีเท่าเป็นแค่แฟนเก่านุ่มสารคามไอ้คงบ่อยากเว้าน้ำหนองผู้อยู่ไกลไทยไม่ยาเลยสิหาไกลแม่ไม่ยาเลยสิหาไกลแม่บ่สนบ่แค่คนไกล คนไกล เออ ผู้สาวบ้านไกลใจหุ่นงานพระธาตุยืนจะหวนมาอีกทีรอข่าวจากไอ้บ่มีรอข่าวจากไอ้บ่มีงานพระธาตุปีนี้ก็คงจะมีสักทีเงาเงาหัวใจมันเศร้าเงาเงาหัวใจมันเศร้าสิเธอเป็นแค่แฟนเก่าน้องสารคามไอ้คงบ่อยากเว้าน้ำน้องผู้อยู่ไกลไผไม่อยากสิหาไกลแม่ไผไม่อยากสิหาไกลแม่บ่สนบ่แค่คนไกล คนไกลเออ เออเออเออ ใจสีขาดอีกแล้ว
เพิ่นลอกเห็นมือแรกครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอฝากศิลปินตัวน้อยๆอีกคนหนึ่งครับนี่คือน้องกังฟูณัฐพงษ์เสียงวิหก
ดีเลิศขอบฟ้า ที่หนุ่มชาว นาบังอาจคิดมารักเจ้า น้องเป็นเช่นฟ้า เพื่อมาคุกเข้าให้ดินทรงเงา ชั่วครั้งชั่วคราวก็ไป อย่าโอยวนเขาดิน หลอกให้ไอ้ดินคิดว่ายุพินมีใจ เพลอตัวไม่มองดูเงา หมายเจ้าฟ้ามาของนาย ดินเฝ้าเอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ไว้ไกลดิน ความบางสิ้นเอาดินมันต่ำนี้กำอยู่แล้วแก้วฟ้าเพิ่นสูงไม่สิบุงก็ดึงเพิ่นมาหาเบิดปัญญาบ่เอามาใดอันตัวอายละคือดินเบิดคานั่งเป็นดังฟ้า คุณค่าต่างกัน นับวันยิ่งมอง เส้นทางเงินทองสองเรามันต่างกัน โยศักดินาญาติกาลาวัน น้ำคนน้ำมัน ไม่อาจไปกันได้เลย แล้วเธอก็หาย เมื่อเจอผู้ชายที่เจ้านั้นควรคู่เชย พี่มองเจ้าเดินไกลห่าง ไม่อาจเดียวหลังได้เลย ก้อนดินเชยก็เลยก้มน้ำตา ดินกับฟ้าคือนกกับกามันอยู่ใดคนอย่างลงทั้งโซโคว่าหูกันนี้ เจ้าจากพี่บางทีวนพ่อนอน ดินยังคอยที่เขียนคุณว่า ไปสนาไปหาสมทงยามาลงคือคือดินเปลี่ยน เปลี่ยนสี ไป ฟ้า ที่หมดปัญญาจะได้น้องมาเคียงไกล ขอบคุณที่กาละครั้งหนึ่ง เจ้าโน้มดึงมาร่วมเคียงดินได้ พอเจ้าลาไกล ดินไม่ดินหาฟ้า คำเอ่ยคนเคยเคียงไกลคำเอ่ยคนเคยเคียงไกลยามที่ไกลใจอ้ายบ่ว่าเฮามันเป็นละคือดินละฟ้า คุณค่าอยู่ห่างกันเมื่อ ถึงวันเจ้าเลยไกลพี่ เขาใจดีพี่ไม่เคยว่า แค่แล้วแล้วมา กับโพนแล้วเออ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สานต่อกับอีกหนึ่งผู้บริหารผู้มากความสามารถ นี่คือบอสโดพนิชพล คนหลายผัว
บอกไปทั่วที
ก็มักเนี่ย
บอ
พนิชพลผัวหลายคน
บอต่างเก่า
อันนี้จะมีสิทธิ์เลือกหลาย
โอ้ยนอนางนอน ขอหอมแก้มสะสองเลขสองที่พ่อได้อยู่บ่ขอหอมแก้มสะสองเลขสองที่พ่อได้อยู่บ่สาวในน้อละปักว่าได้ที่ขอน้องแต่งงานบ่ต้องงานเรื่องเงินเด้อสาวบ่ต้องงานเรื่องเงินเด้อสาวขอสะสองเลขสองนั่นไม่ขอหอมแก้มแนมเป็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเบิ้นแนมเป็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเบิ้นบังเอิญพบขออาสาต้องประสานเจ้าอยู่บ้านเขตทินเดือนใดเจ้าอยู่บ้านเขตทินเดือนใดแก้มคือขาวคือนวลหากแต่งเดนองใจแค่เจ้าแค่เป็นผัวกอดไกลใจแค่เจ้าอยากเป็นผัวกอดไกลคัดบุญหลายได้เป็นผู้น้องผู้น้องที่หอมแก้มผู้ขึ้นตื้นมือเศร้าไอายจะลุกมาหอมมาจากงานยามใดไอายจะหอมนางเจ้า บ่แม่นหมอเดาเดือละเย้าบ่แม่นหมอเดาเดือละเบิ่งออกอยู่นะบ่แก้มเจ้าบันเดแก้มดอกเอิดแก้มปีลีแก้มดอกเอิดแก้มปีลีแก้มแบบนี้แก้มมานเงินมานคำเป็นเมียงามต้องหาเงินเก่งเมียงามต้องหาเงินเก่งยามแก้มจะเบ่งหอมเอาหอมเอางานหนักไอ้จะสู้บ่เศร้างานหนักไอ้จะสู้บ่เศร้าคิดเห็นแก้มเจ้าไอ้จะสู้บ่ถอยอย่าลอยใส่สองพวงแก้มอย่าลอยใส่สองพวงแก้มได้แต่แนมแล้วบรรยายแก้มผัวใบผัวนอกใจแก้มผัวใบผัวนอกใจต้องแก้มมันซ้ายผัวไปหาเงินเขาจะเอิ้นแก้มมันเงินคือว่าเขาจะเอิ้นแก้มมันเงินคือว่าก็จะได้น้องละขอน้องแต่งงานการหอมแก้มแพ้บอสำคัญการหอมแก้มแพ้บอสำคัญ เหตุให้มี
ไม่อยาก
กูจะพอบักกับพูดเอา สอยด้วยสา
เอาซอยซอยพี่น้องฟังก่อน
เออ
นกแต่แต่บินความไปหัว
อ่า
ผู้ใดบ่ยานผัวส่งเสียงแน่แล้ว
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
เอาต้องกันไหนแม่
นกจิบหน่อยบินความโล่งสี
เออ
กูเป็นเจ้าของหีให้ไผสีกอะไรตัว บ่แม่นหมอเดาเดือละเย้าบ่แม่นหมอเดาเดือละเบิ่งออกอยู่นะบ่แก้มเจ้าบันเดแก้มดอกเอิดแก้มปีลีแก้มดอกเอิดแก้มปีลีแก้มแบบนี้แก้มมันเงินมานครับเดี๋ยวเมียงามต้องหาเงินเก่งเมียงามต้องหาเงินเก่งยามแก้มจะเบ่งหอมเอาหอมเอางานหนักไอ้จะสู้บ่เศร้างานหนักไอ้จะสู้บ่เศร้าที่เห็นแก้มเจ้าไอ้จะสู้บ่ถอยใจลอยใส่สองพวงแก้มใจลอยใส่สองพวงแก้มได้แต่แนมแล้วบรรยายแก้มผัวใบผัวนอกใจแก้มผัวใบผัวนอกใจส่วนแก้มมึงได้ผัวไปหาเงินเขาจะเงินแก้มมันเงินคือว่าเขาจะเงินแก้มมันเงินคือว่าก็จะได้น้องละขอน้องแต่งงานการหอมแก้มเพบอสำคัญการหอมแก้มเพบอสำคัญหอมแล้วไปเหตุงานก็จะมีเงินใส่ เหตุให้มีน้องเงินใส่
เอา ไป
เฮ้ ทุกผู้ยันประกาศพูด
แม่อย่ายอมมันแม่ตัวมันเออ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  เอา ผู้ใดสิชนะไอ้สิชนะ ไปฮึไปแม่โดดเลยโดดไป เออ ไป ลบไปเฮาลบไปนะลบไป ฮึบ
กูเฮ็ดในเรื่องกันละวะ
เอาสวดสวดให้กับศิลปินนะพี่น้อง
ขอบคุณครับ
ไปตะเบิ้งให้ คือไก่โดดตีกันเนี่ยละ
ขอบคุณพี่น้องบ้านหนองชาดครับพี่น้องขอบอ่าขอบคุณพี่น้องทางสว่างแดนดินครับที่ไม่กำลังใจหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในค่ำคืนนี้
เอาไปแค่
กูเมีย
ไปบอกเลย
โส
เจ้าของนั่น
กำลังเด็กหน่อยกับกำลังผู้ใหญ่มันบ่ยะมันบ่คือกันเด้สา
เอาปุ้ยปุระเด้าแล้วเจอว่าไง
ปาดได้หอดคาเดาหามึง โอ้คือคักจังวะ
อันนี้ร้านได้ค่าเด้าไปซื้อขนม
เออ
พัดเจ้าได้เจ้าได้ไปมองเดียว
มองไหน
โรงพยาบาลใช่ไหม
สา สะพ่อเพิ่นบ่ให้กูเพิ่นหัวใจกันว่าสามสิบบาทรักษาทุกโรค ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับที่มอบให้หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในค่ำคืนนี้พี่น้องด้านหน้าเวทีพี่น้องทางไลฟ์สดกับพ้องกันขอให้พี่น้องมีความสุขพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมมื้อนี้งวดสีมาถึกสามโตตรงๆเด้อสาธุ
อย่าลืมเด้องวดสิแม่จดใส่กระดาษไปเลย
หยังอ่ะ
สองสองเจ็ดนะ
เฮ้ย มึงไปไหนมาจะใส่
ในแม่งวดบางอย่าง
โอ้ ตัวอื่นบ่อื่นบ่อยาก
มัน ซื้อตัวได้กระแซงคัดจะมือมาอันและเต็มซื้อบ่ได้จักโตใครบอกเลย อันถ้าท่านซื้อในกับเลขตัวนี้จ่ายครึ่งนะไอ้คนนี้บัตรเข้ามาถือมันคือบอกบอกน้ำเขาเคิงหนึ่งเสียได้เงิน
เออ เออ วางสันติสา
เออ
เออในฐานะมึงเป็นมักเหล็กเนาะเอาบักละแนะนำตัวกับพี่น้องได้ลูก
สวัสดีครับผมน้องกังฟูนิตภูมิครับลูกหลานพ่อพ่อแม่แม่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
สวดสวดในพี่น้องลูกหลานจากจังหวัดหนองบัวลำภูอายุจักปีละนี่แม่ก็เดาดีแท้
เออ จักปีลูก
สิบสองปี
สิบสองปี นั่นดิมาตาใสขนาด ผู้ใดคะเนี่ย
น้องบา
จ้า
สวัสดีค่ะน้องอะอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ
จ้า
อีหลาก็ขอขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักบอสน้อยอาอาย
จ้า
แล้วก็มาลัยไม่มีชื่อทั้งสามพวงนะคะ
จ้า
จากป้ารัตนาแล้วก็ ย่าแจ๋วแม่ฮักพี่แพรวค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ย่าแจ๋ว จ้า จ้านี่คือน้องอาอายครับ
อ้าว
อ๋อไม่ยังล่ะ
อัน ลองเพลงแฟนเก่าสารคามแม่จ๋าเดี๋ยวมันก็เลยหายใจบ่ทัน
อ่ะ แกได้
พูด
สิ
ไอ้แม็กก็เล่นไว้ให้
อื้อหันหลาจักอีหยัง
ผู้สาวบ้านไกลใจวุ่นงานพระท่านนะดูจังวันนั่นเอง อุ้ยหลองบ่ทัน
สวัสดีครับน้องโนจากอำเภอบ้านไผ่ครับ
โอ
โอ้ย
้
ยาย
ไม่อย่างนั่ง
เท่าปานนี้ก็ยังสิเป็นน้องน้ำหลานอยู่
จักสีเถ่ามาตะไสบุ
อุ้ยจะเท่าบ่เท่าแล้วลิงว่านอนไปตะเบิ้งก็เจ้าก็ยังไง อุ๊ย
พี่สิกวาเนาะมือกระไดเนาะ
ทำไมอย่างนี้แม่คือหลังรัวๆมาจากสี่บาทเนี่ย
เอามือนี่ซุกก็มากดดันพวกกู
กดเนี่ย
แบบไหนนี่
นะ
ฮะ
มัน
มันเดือกโอ้ย
สูตรว่าท่านในสิ้นติล่ำเดือกสูตรท่านในสิ้น
คุณย่าคะ
ฮะ
ขอติอย่างหนึ่ง
ตีอะไรลูก
เป็นไงพี่คือผู้หายก็มูล
อย่าว่าเด้อลูกมือนี่สาวสกลเด้อนี่ สาวสกลนครเด้อนี่พีระดานี่ เออเนาะมื่อนี้มีศิลปินรับเชิญครับเนื่องจากว่าเขาเชิญมาจะพาไปได้เชิญนะครับเขาเชิญมาเองครับผม
เฮ็ดดีแท้
นะครับเอาบัดนี้เสียพ่อครับศิลปินรับเชิญของเฮาครับนี่คือ ราชินีลำพื้นอีสานนางเอกเสียงหวานเจ้าน้ำตาเจี๊ยบทิติมารัตนศิลป์อินตาไทยราช